ตัวละครอนิเมะล้วนแล้วมีแต่ตัวเก่งๆ แต่จะเป็นยังไงเมื่อเราต้องมาเลือกว่าตัวไหนที่เก่งกว่ากัน
โอ้
โอ้โห
ในฐานะที่นายเป็นโอตาคุหลามคิดว่าตัวละครไหนเก่งสุดอ่ะ
ไซตามะอยู่แล้วสิพวกนายรู้จักหรือเปล่าหมัดเดียวจอดอ่ะ
แต่ฉันว่าโกคูนะฉลาม
พวกนายนี่มั่วกันไปใหญ่แล้วชอบว่าตัวที่เก่งที่สุดอะโดเรมอน เอาเก่งจริงมาละของพิเศษเพียบเลยนะ
งั้นฉันจะสั่งให้ไซตามะเลี้ยงหนูและตอนเนี้ย
ช่วงคำถามประจำคลิ
คำถามประจำคลิป
ปทุกคนคิดว่าตัวละครไหนในอนิเมะเก่งที่สุด
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอด Roblox ด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500โรสบาท
แล้วอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบเล่นหลามใน Roblox ด้วยนะครับมาดูกันเลยทุกคนครับว่าตัวแรกเอ้ยโยดาเหรอนะ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้มีแค่อนิเมะใช่ไหมในหนังก็มีเหรอว้าย
เฮ้ย
โอ
ไม่ค้รับก็มาด้วย
ตัวละครในไมครับ
โอ้และสองคนนี้ใครเก่งกว่ากันนะเฮ้ย
เฮ้ยโยดาเก่งหรือเปล่า
เอ้ยฉันว่าโยดานะเป็นสุดยอดเจไดไง
เอ้ยเอาว่า
อ๋อเฮ้ยแต่ฉันเอาบอสไมครับดีกว่า
ตอนแรกคิดว่าจะมีแต่อนิเมะเนี่ยทุกคนแต่จริงๆตัวไหมครับตัวนั้นก็โหดด้วยเนาะถูกป่ะ
ใช่มันถือว่าเป็นบอสสามหัวเลยนะ
เอ้ยแต่ว่าโยดาแล้วกันตัวเตี้ยสีเขียวเหมือนฉันด้วยว้ยเดี๋ยว
โอ้ โห
เฮ้ยมาแล
นะ
้
เว้ย
ว
กด F dash ได้ว้าว
โอ้ยอย่างเท่เลย
เอ้ย
เฮ้ยโอ้ยและตีช้ามากเลยอะพวกนาย
เออมีหน่วงด้วย
ไป ตีเอ้ยแดนหน่อยแดนหน่อยแดนหน่อยว้าย
เรียบร้อยจะกดไปแล้ว
นี่แน่ นี่แน่โอ้โห
ฉลามน่าจะไปไหน
โอ้ย
เออหือไปไหนเราลองโดนไม้สักทีไหมหือ
ตีซูโซฉลามอ้าว
เออ
ฝั่งซ้ายทุกคนครับเอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ
ออฟอวัน
ออฟอวัน
อ๋อ All for One ตัวโกงใน My Hero ฉันเลือก All for One ทั้งนั้นน่ะ
กับมาคิมะ
มาคิมะน่าจะเก่งกว่าหรือเปล่าอ่ะ
คือถ้าไม่เห็นชื่อก็ไม่รู้ตัวอะไรเนี่ยมาแค่แขนเนี่ยดูดิ
ฉันว่ามาคิมะเก่งกว่านะเจ้าก
เฮ้ยรู้ได้ไงนี่คือตัวบอสเลยนะเว้ย
บ
อันนี้ก็ตัวท็อปของเรื่องเหมือนกัน
มันตัวดีหรือตัวโกงตอนนั้นน่ะ
ตัวดีอ่ะจะกรอบ
อ่ะแล้วทำไมจะเป็น first person
ฉันก็เป็น first person เหมือนกันนี่แน่
อ๋อมันจะมี first กับ third
เหมือนว่าจะเป็นโหมดพิเศษนะเนี่ย
ใช
ใช่เรียบร้อยเลย
่ อ้าว All for One เก่งกว่านะพวกนาย
ต้องมากี่มาส
อันินี้คืออะไรทุกคนเราสามารถกดได้อ๋อหัวกะโหลกนี้อ๋อเพื่อรับเงินใช่ไหม Dead Cash ก็คือเงินที่เราจากการตายใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไคโด
โอ้ในวันพีชโอ
ใช่ไคโดวันพีนะทุกคนแล้วก็ฝั่งขวา ซาสึเกะ
ซาสึเกะ
้ซาสึเกะอ่ะทำไมมันโซซากิโซซุกิ
การลิขสิทธิ์มังเอเลี่ยน
งั้นไคโดดีกว่า
เออฉันว่าไคโดว่ะถึงแม้ว่าฉันจะชอบนารูโตะนะแต่ว่าไคโดได้เก่งกว่าซาสึเกะแน่นอน
ขึ้นชื่อว่าชายที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกเลยนะ
และดูชื่ อเรื่องวันพีซดิ
วันพีซเอ้ยมีคนเลือกคนเดียวชอบซาสึเกะเหรอจ๊ะ
ตายไปซะ
ตายไปดิโอ้ยโดนลุมขนาดนี้มันไม่ตายอ่ะ
โดนลุมขนาดนี้จะอยู่รอดได้อย่างไร
มา ตีไปเลยเอ้ย
ตีแน่
เย้
โย
มา ฝั่งซ้ายคือใครอ่ะเฮ้ย
โอ้จีเรน
โอ้จิเลน
สามเณรที่ไหนเนี่ย
เว้ย
ฝั่งขวาคือแบ็คโอฉันไม่เคยดูทั้งสองเรื่องเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้งั้นฉันไปจีเรนเลย
บอกตรงๆนะสเกลพลังโคตรต่างกันเลยอ่ะ
ฉันเลือกจีเรนเพราะหน้าเหมือนฉัน
ไหนดูดิเออเหมือนว่ะ
โครงหน้าเหมือนเป๊ะ
<laughs> เหมือนจริงว่านี่คนเดิมที่เลือกซาสึเกะเมื่อกี้นี่
เฮ้ย เหงาไหมจ้าน้องสาว
นี่แน่
นี่น้องสาวก็หัวล้านเหมือนกันนะทำไมไม่เลือกคนหัวล้านเหมือนกันฮะ
ลอย ดุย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 
เดยเดยเดย
เฮ้ยฉันว่าเขาอาจจะเลือกคนหล่อก็ได้นะเว้ย
เออเนาะ
เออก็จริง
ฝั่งซ้ายเรื่อง
ไม่รู้อ่ะ The Matrix ด้วยอ่ะ
The Matrix นี่คือหนังของคนแล้วฝั่งขวา Hunter x Hunter
อ๋อไม่รู้จักเลย
เออฉันเลือก The Matrix เพราะว่าเป็นคนจริงๆนะสามารถทำลายหนังสือการ์ตูนได้
<laughs> ตันกาอะไรเนี่ยอ่ะเจี๊ยบปึ๊บโอ้
ว้ายเดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นอยู่ฝั่งนู้นอีกแล้ว
Hello.
ทำไมอยู่ฝั่งตรงข้ามตลอดเลยคุณผู้หญิง
เออสงสัยชอบคนหล่อจริงว่ะเพราะว่าฝั่งนู้นก็ดูหล่ออยู่นะ
ตีเลยชอบคนหล่อต้องลง
อ่ะ
เออ
สนามแล้วแบบนั้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนายไม่เกี่ยว
อ้าวไม่ใช่
เออนายไม่หล่อ
เออ
<laughs> ตีไม่โดน
ตียากมากเลยเออ
ตีน้องสาวเอ้ย ฝั่งซ้ายจุจุสึไคเซนว่ะตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
เอออะไรเมกุโมะอะไรเนี่ย
โอ้ยอันนี้เมกุมิน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยหมายเลข18โอ้โหฉันไม่ชัวร์ว่า18จะเก่งหรือเปล่าอ่ะฉันไปจูจะสื่อแล้วกันนะ
อ่ะ
ฉันว่าหมายเลข18นะแถมอันเนี้ยเป็นตัวที่81ด้วยแอนดรอยโคตรเยอะเลย
อ่ะ มาดูดิว่าผู้หญิงหัวล้านเมื่อกี้จะเลือกไหมเฮ้ย
อ้าวฉลามอยู่คนเดียว
มีคนเล่นแค่4 คนนะเนี่ยแน่เอ้ย
<laughs> เรียบร้อยเลย
ฝั่งซ้ายไซตามะ
โอ้ไซตามะ
ว้าวแล้วดูภาพทำไมไม่หาที่มันเห็นหน้าดีๆมา
โอ้วิช
โอ้ยไอ้เล่นนายรู้จักไหมตัวขวา
ในดราก้อนบอลนี่คือเทพเจ้าเลยนะ
ว่าระหว่างเทพเจ้ากับหัวล้านคนนี้
เฮ้ยแต่ไซตามะนี่ต่อยได้กระทั่งเทพเจ้าเลยนะโคตรพลังอ่ะ
ใครวะ
แต่ฉันเลือกวิสละกันนะเป็นมือขวาของเทพทำลายล้าง
เออ ว้าวอยากโดนไซตามะต่อยปะล่ะฮะ
เทพวิสเนี่ยหลบได้ทุกหมัดอะบอกเลย
โอ้โห
เฮ้ย
อ้าวแต่แพ้เนี่ย
เอ้า จะแพ้คนมามี2 คนนี่เนี่ยอะไรเออ
นี่เทพวิทย์หลบได้แต่นายหลบได้หรือเปล่าเอเลี่ยนคบมีดอันนี้นะ
โอ้
ทำไมถึงทรยศคนหัวล้านเหมือนกันฮะ
ฉันไม่ได้หัวล้าน
โอ้นี่คือหัวไม่ล้านนะเนี่ยฮะ
เอออันนี้หัวหิน
เฮ้ย
โอ้ยอันนี้ 7 บาป
7 บาปใช่ไหม ไม่เคยดูฝ่าไอ้กิวเม
โอ้กิเม
อู้ตัวนี้ผมชอบนะทุกคนกิวเมนี่
เอาละ ใครจะชนะเจ้ากบ
ชอบว่าเกียวเมก็โหดนะเอาจริง
สเกลพลังต่างกันมากเลยอ่ะเพราะฝั่งเนี่ยคือแบบคนยักษ์กับเจ้ากบตัวสูงมากเลยเหมือนไททันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเกียวเมชักก็เอาลูกตุ้มกระแทกได้ ไม่กลัวหรอกมาเถอะไหนมาดูนี่สีวะเอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยตึงตึง
สูสีเลย
แสดงว่าแบบความสูสีที่คนคิดว่าเหมือนกันเลย แดนหน่อยแดนหน่อย อะไร
เฮ้ย2-2แล้ว2-2
คือบางทีมันอาจจะเบลอตานิดนึงมองไม่เห็นสัญลักษณ์เรียบร้อย
คนยักษ์ต้องชนะสิ
เฮ้ย
โอเคไอ้สีแดงชนะว่ะเฮ้ย้
เย
เฮ้ย
คาตาคุริไง
คาตาคุริ
คาตาคุริผลโมจิใช่ไหมแล้วก็ตัวโอ้โหชอบว่าคาตาคุริว่ะไหนมาดูอ้อยซามานะฉัน
อ้าวเอกฉันท์โอ้โห
โอ้ยแบบใสๆเลย
ว้าวไอ้ชาแซมอ่ะ
เออ เฮ้ยมาไงเนี่ย
เจอกับตัวนี้
โอ้อันนี้เกะโทน่ะ
โหดไหม
มาทำอะไรได้อะฉลามอะ
มันยิงคำสาปได้อะเรียกคำสาปก็ได้ด้วยอะแต่เลือกอะไรดีล่ะเนี่ย
โอ้ยฉันไปชาแซมดีกว่าถ้างั้นน่ะ
อ่ะฉันเลือกเป็นอนิเมะละกันเพราะว่าชาแซมก็โหดแต่ตัวอนิเมะนี่ก็ดูโหดนะ
อัดเจือบอะ
โอ้โห
โอ้ย3 4 3 4
ฉันว่าก็พอๆกันนะ
เบาๆนิ่มนวล
เออ
อ่ะ
ช่วยโดนหน่อยได้ไหมโอเค
โอ้ย พวกนายก็สู้ไปนะเดี๋ยวลองหาอาวุธดูดิ
จือ ไอ้ใจเย็นหลบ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 อ้าวเหลือฉันคนเดียวแล้วเนี่ย
เจิบ
เอ้ย ชาแซมชนะ
ฝั่งซ้ายบิ๊กมัม
ว้าว
โอ้ยถ้ามาสู้ไคโดนี่จะเลือกใครดีเนี่ยเฮ้ยอิจิโกะ
เฮ้ยอิจิโกะ
เฮ้ยอิจิโกะ
ฉันว่าอิจิโกะแน่เลยอ่ะ
เออ
อิจิโกะตอนของขึ้นก็โหดเหมือนกันนะ
แต่บิ๊กมัมก็โหดเหมือนกันนะเลือกอิจิโกะดีกว่าน่าจะโหดกว่า
เดี๋ยวเจอเทศกาลเทนโชนะบิ๊กมัมอ่ะ
มาเลย
โอ้ยจริงด้วยว่ะบิ๊กมัมดูไม่ได้เก่งเท่านะทุกคนไปไหนไป
เออ
นี่จะหนีไปไหนเออ
ไหน
มานี่เล
หนีไปหาแม่เออ
ย มามอบเออ
ฮ่า เฮ้ยบีบอยเลย
ว้าว อะไรตัวอะไรฮันเตอร์ฮันเตอร์ไม่เคยดูโอ้โหมูซัน
เฮ้ยปะทะกับบุซัน
บอสเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วก็ตายยากด้วยเอาเรื่องที่ดูแล้วกัน
เออเอาที่รู้จักแล้วกันนะถ้างั้น
ฉันเลือกฮันเตอร์แล้วกันนะพลังมันโหดอ่ะ
ไม่ใช่ฉลามที่ไหนเลือดตรงข้ามเพราะอยากสู้กับฉันแค่นั้นแหละโอ้ยซีซี
เฮ้ยเท่ากันเลย
เฮ้ยเสมอ
น่าจะพอๆกันละมั้ง
เฮ้ยไม่จริง โอ้ยตายง่ายมากเลยทุกคนเกมนี้
ฉันจะสู้เพื่อเผ่ามูซัน
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเท่านั้นชนะแน่นอนมูซันเราเอ้
เฮ้ยป่ะเฮ้
ว้าเฮ้ย
ย
ย
อสูรชนะแล
ดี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 
้ว
โอ้มูซันนั่นน่ะชนะทุกอย่างยกเว้นพระอาทิตย์ฝั่งซ้ายได้แก่โอ้โห
โอ้ยเชนซอแมน
เออ
ตัวเอกเชนซอแมนฝั่งขวาล่ะตัวนี้อีกแล้วเชนซ้อแมนเหมือนกัน
โอ
ถ้าตามเนื้อเรื่องก็ต้องเลือกขวาสินะ
เพราะขวาโหดกว่าเยอะ
ทำไมขวาโหดกว่าฝั่งซ้ายนี่พระเอกไม่ใช่เหรอ
อันนี้เจ้านายอ่ะ <laughs> เจ้านาย
เอาจริงเหรอฉันไม่เคยดูอ่ะ
ระดับเจ้านายเลยนะจะกรอบอ่ะ
ไหนดูซิเป็นไงโอเคเฮ้ย
เออ
โอ้โห
โอ้น่าจะเก่งกว่าจริงฟันเลย
จบ
อ้าวเร็ว
เฮ้ยจบเร็วเหลือเกิน
แล้ว
ฝั่งสีแดงเดดพูล
โอ้
โอ้โห เฮ้ยถ้าสู้กับมุซันนี่สูสีเลยมั้งเนี่ย
ฝั่งขวาชิโนบิ
ชิโนบุเจ้าของ
ชิโนบุชิโนบุ
ชิโนบุใช่พูดผิด
เดดพูลเลย
ชอบเดดพูลจริง
อมตะก็ต้องชนะสิ
เอง
มองมุมนี้เดดพูลได้เหมือนอสูรเลยนะ แต่ว่าอยู่ในพระอาทิตย์ได้ ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เอกฉันท์
เอ้ยซันจีว่ะฝั่งซ้ายว่ะฝั่งขวากัปตันมาเวล
เฮ้ยกัปตันมาเวล
กัปตันมาเวลก็เทพนะออกจักรวาลไปเลยอะ
แต่ฉันว่าซันจิว่า
ฉันว่ากัปตันมาเวลอะอยู่แค่บนเรือจะมาเก่งอะไร
นั่นดิกัปตันมาเวลพาไปเที่ยวจักรวาลอันยิ่งใหญ่เลยอ่ะ
แต่ซันจิบินได้นะพวกนาย
เออ ว่ายน้ำได้เปล่าฮะ
ว่ายน้ำได้ดิไม่ได้กินผลปีศาจ
อ้าวเอ้ยจริงเหรอ
เออ
นี่นายไม่รู้อ่ะเนี่ยเจ้ากบ
โอ้แย่ละ
นี่ไงซันจิอ่อนกว่าเนี่ยมีสองคนเลือกอะ
วิ่งเป็นรูเบเลียกันเลยเจ้ากบ
เออตีเพื่อเรากันเลย
เออ ทำไมฉันโดนลุม อ้าว
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งเอ้
เฮ้ยอุ้ยฉันฆ่าสองคนเลยอย่างโหดเลยโว้ย
ย ฝั่งซ้ายของเราอุ้ยออไหมว่ะ
ว้าว
ออละไมตุ
ปะทะกับใครแล้วเนี่ยเฮ้ยออฟอวัน
ออฟอวัน
เฮ้ย เฮ้ยสิ่งนี้
เฮ้ยยังตึง
ฉันว่าออฟอร์วันอ่ะชนะเพราะว่าออไม้นี่เสียศูนย์แล้ว
กล้ามหายแล้วอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยมีคนคิดว่าออไหมเหรอเนี่ย
เสมอกันเลยอะเนี่ย
โอเคเอ้ยแต่จริงอ้าว
เอ้ยทีเดียวเลย
อันนี้คือโหมดทีเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่รู้โอ้โหนั่นไงโดนเลย
โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยเลยแพ้ออไหม
โอ้
สกอร์เปียนเหรอใช่ไหม
ใช่สกอร์เปียนจาก Mortal Kombat นะเจ้ากบ
โอ้ฝั่งขวาพิโกโล
โอ้ยพิโกโล <laughs>
ขอเลือกสีตัวเหมือนฉันได้ไหม
ในเรื่องของสีตัว
เออใครสีเขียวเลือกหมดอ่ะ
โอเคงั้นฉันเลือกด้วย
ว้าว
เอาด้วยแล้วกันสงสารเจ้ากบไงเผื่อเหงา
ไอ้
เออ
ชนะใสๆเลยเหรอเนี่ย
ของมาเวลนี่นะ
เอ้ยอันนั้นมาเวลนี่
อันนี้โจโจ้ทุกคนฝั่งขวา
เจลิโน่
ฉันเอาทางขวาแล้วกันเพราะว่าอีกฝั่งเหมือนจะเป็นแค่ตัวเหล็กเฉยๆอ่ะ
เออเฮ้ย
โอ้ยมา
นี่ไง
เอ๊เรียบร้อยเหลือคน
ตายไปซะ
ตัวนึงอีกตัวนึง
หนึ่งเลยคนหนึ่ง
ตัวเดียวเท่านั้นเออ
เฮ้
โจโจ้จงเจริญฝั่งซ้ายมือนะคุณผู้ชมอุ้
ว้า ว
โอ้ยแบ็กอดัม
ยอดัม ไอที่เดอะร็อกแสดงนี่นา
เฮ้ย
จอมันบลู
โอ้สูสีสูสี
เฮ้ยจอมันบูตอนมันอ้วนๆไม่ใช่เหรอจอมันบู
อันนี้มันร่างเด็กเนี่ยจะโกบร่างโหดสุดแล้ว
แล้วใครโหดกันเนี่ยระหว่างจอมันบูกับเดอะร็อก
ฉันว่าจอมันบู
เราจะมากับเดอะร็อก
เฮ้ย ก็ดูสิเดอะร็อกกันนะแค่มีพลัง
เขาจะใช้ศอกมหาชนใส่จอมันบูเจ้ากบ
อ๋อโอ้ยนี่ไงเยอะกว่าเว้ย
ยังไงจอมันบูก็ต้องชนะอยู่แล้ว
ไอ้มีตัวหนีมานี่ว่ะ
สเกลพลังระดับจักรวาลนะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยว้าว
เดี๋ยวอันนี้ทุกคนครับเราจะมาเลือกเป็นอันสุดท้ายแล้วกันนะสไปเดอร์แมน
ใครอ่ะ
นาโนมุโอ้ยสไปเดอร์แมนก็โหนเชือกได้แล้วฝั่งขวาทำอะไรได้เนี่ย
ก็ต่อสู้เก่งอ่ะ
งั้นสไปเดอร์แมน
เออถ้าพูดแบบนี้สไปเดอร์แมนดีกว่า
ฉันก็เลือกสไปเดอร์แมนพลังวิเศษต้องชนะสิ
เป็นปีเตอร์ปาร์เกอร์นะเว้ยมีเพื่อนเยอะด้วยไอรอนแมนอะไรก็ว่าไป
เออ ไปไหนมาไหนก็ได้สะดวกสบาย
ใช่
สไปเดอร์แมนไปไหนก็ได้แต่อย่ามาไทยนั่นสายไฟเกี่ยวคอ
เออ
ว่าช้า
เรียบร้อยไปซะเออ
สไปเดอร์แมนต้องชนะ
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน